สวัสดีครับผมแบงค์จากชอบไหมนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาเล่าประสบการณ์ของการไปศึกษาดูงานไปทัศนศึกษาที่กรมหม่อนไหมจังหวัดสุรินทร์นะครับเพื่อไปเรียนรู้ตั้งแต่กระบวนการเลี้ยงไหมไปจนถึงการปลูกต้นหม่อนตั้งแต่ต้นหม่อนการเลี้ยงไหมการสาวไหมไปจนถึงการทอผ้าไหมเลยนะครับดังภาพนี้ก็ที่กรมหม่อนไหมจังหวัดสุรินทร์เลยนะครับและในภาพก็คือเป็นอาจารย์แอนนะครับผมขอเรียกว่าเป็นอาจารย์แล้วกันนะครับที่พาเราเยี่ยมชมพาทัวร์แล้วก็ให้ความรู้กับทางทีมงานของชอบไหมด้วยนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ไม่ได้ไปทางผมคนเดียวนะครับ เราไปทั้ง ทีมงานของทีมทางชอบไหมเลยนะครับเพื่อไป upskill ของทุกๆคนในทีมงานของเรานะครับเพื่อการดูแลคุณลูกค้าได้อย่างเรียกว่าข้อมูลที่ถูกต้องแล้วกันเนาะสามารถที่จะอ้างอิงตามหลักวิชาการอะไรต่างๆแล้วก็เพิ่มทักษะของทุกๆคนใน ทีมงานชอบไหมด้วยนะครับ ก็จริงๆแล้วอะครับเราไป เมื่อเดือนที่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าย้อนกลับไปจริงๆแล้วครับรู้นะครับว่า กรมหม่อนไหมอยู่ตรงไหนแต่ว่าเราเองก็ยังไม่เคยที่จะไปเยี่ยมชมหรือไปดูเลยนะครับว่า ในกิจกรรมของกรมหม่อนไหมเนี่ยดูแลอะไรบ้างหรือทำอะไรบ้างหรือสามารถให้ความรู้อะไรเรากับเราบ้างได้นะครับก็มีโอกาสที่จะเข้าไปศึกษาดูงานนะครับอย่างแรกเราไปเนี่ยก็แบบไม่ได้นัดกับใครไว้อะเนาะครับ ก็เลยขอเข้าไปดูงานว่า ผมจะต้องเริ่มยังไงครับผมจะอยาก เลี้ยงมอนเรียกว่าปลูกหม่อนอยากจะเริ่มเลี้ยงไหมเพราะว่าตอนนี้ชอบไหมเองก็ได้จดวิสาหกิจชุมชนนะครับเพื่อที่จะดำเนินกิจกรรมทางด้านอื่นๆที่ครบองค์ประกอบ ของ supply chain ของอุตสาหกรรมไหมแล้วกันเนาะให้มันครบตั้งแต่เราว่าจะเริ่มตั้งแต่การปลูกการเลี้ยงทีนี้ เราก็ไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไรเราก็เลยไปที่สอบถามที่กรมหม่อนไหมนะครับแล้วก็อาจารย์แอนเนี่ยก็ได้ พาชมนะในครั้งแรกเนี่ย พาชมก่อนว่าต้นหม่อนมีแบบไหนบ้างมีต้นหม่อนที่เรากินผลเนาะ ที่เราเรียกว่าผลหม่อนเบอร์รี่เนี่ยจริงๆแล้วอะครับผลหม่อนเบอร์รี่เนี่ยก็จะคนละพันธุ์ที่เลี้ยงเพื่อเอาใบไปให้กับตัวหนอนไหมนะครับเพราะว่า หน้าที่ของเขาเนี่ยก็คือฟังก์ชันน่ะ จะให้ผลผลิตที่เป็นผลหม่อนเบอร์รี่เนี่ยจำนวนเยอะกว่าใบก็จะเล็กใบก็จะน้อยนะครับไม่เหมาะกับการนำไปเลี้ยงไหมนะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวต้นหม่อนที่นำไปเพาะเลี้ยงเพื่อนำมาเลี้ยงตัวไหมเนี่ย ก็จะเป็นพันธุ์เฉพาะที่ให้ใบที่จำนวนมากกว่านั่นเองนะครับเราก็ต้องเลือก พันธุ์ให้เหมาะสมด้วยนะครับ นอกจากนั้นก็ เรียนรู้เรื่องของวัฏจักรหรือวงจรของตัวหนอนไหมเนาะตั้งแต่เริ่มต้นตัวเต็มวัยนะครับ ซึ่งจากวัยหนึ่งเนี่ย วัยแรกฟักออกมาเนี่ย1-2 วันก็จะเข้าสู่วัย2ละนะครับ โอเคนี่นะครับ แป๊บเดียวนะครับ วงจรวัฏจักรเนี่ยก็อยู่ราวๆ25 วันนะครับ ก็จะได้กระบวนการสาวเส้นไหมออกมานะครับ ซึ่งเราก็ได้ดูว่าอ๋อกระบวนการย้อมสีต่างๆนะครับ พา อาจารย์แอนเนี่ยก็พาชม เรียกว่าโรงเรือน จะเรียกว่าโรงเลี้ยงไหมแล้วกันเนาะแบบ ที่ ขนาดเล็กพอที่จะศึกษาดูงานนะครับ ว่าเราจะ ต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้าง การป้องกันต่างๆนะครับ ทีนี้แต่วันนั้นเนี่ยเราไปโดยไม่ได้นัดหมายกันไว้นะครับ ก็จะทำเพียงแค่ชมเรื่องของการเพาะเลี้ยงตัวอย่างการเพาะเลี้ยง แล้วก็ดูว่ากิจกรรมของ กรมหม่อนไหมเนี่ยมีอะไรบ้าง รวมถึงพาดูต้นไม้เนี่ย ต้นนี้ต้นมะหูดนะครับ ที่จะให้
เปลือกมันตรงเนี้ยก็จะเป็นสีเหลือง
โอ
แล้วเราไปย้อมทับกับสี
้
เนี่ย
เขนะก็จะเป็นเหลืองทอง
โห
นะครับก็ได้สีเหลืองนะครับต้นมะหูดเนาะ ครับ แล้วก็ทางอาจารย์แอนก็ได้นัด เข้าไปนัดแจ้งทางผมว่าเดี๋ยวจะมีการ มาดูงานที่กรมหม่อนไหมเร็วๆนี้นะ ก็เลยชวนทางทีมชอบไหมเนี่ยเข้ามาเรียนรู้พร้อมๆกันจะได้เห็นกิจกรรมอื่นๆด้วยนะครับก็เลยทางชอบไหมก็ตอบ ปากรับคำมาอย่างรวดเร็วเลยนะครับ ก็ทีมงานของเราเนาะเดี๋ยวให้ทีมงานเนี่ยครับก็คือ ทีมงานของเราทั้งหมดนะครับ ก็บางส่วนแล้วกันจริงๆตอนนี้เราตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนแล้วนะครับ เพื่อจะขยายกิจกรรมของชอบไหมด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็เราเป็นแพลตฟอร์มด้วยส่วนหนึ่งให้ตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำจนถึงผู้บริโภคเลย และก็เพื่อ ยืนยันได้ว่าคุณภาพของเราเนี่ย เป็นไหมคุณภาพดีตามหลัก วิชาการแล้วกันเนาะ <laughs> โอเค ทีนี้ในวันจริงแล้วกันวันที่เราไปเนี่ยเราก็ไปเริ่มดูครับว่า หนอนไหมจริงๆเนี่ยมันตัวเล็กมากนะครับทุกคนเนี่ยตัวแค่นี้เองนะครับ แล้วก็ไข่นี่คือไข่นะครับ ไข่ที่ขาวๆเนี่ยจริงๆแล้วคือไข่ที่ฟักแล้วนะครับ เรียกฟักไหมฟักเป็นตัวออกมาแล้วก็มาเดิน ซึ่ง การกิน ใบหม่อนของตัวหนอนไหมเนี่ยก็จะกินตามช่วงวัยครับ แรกเกิดเนี่ยก็จะกินใบยอดใบอ่อนเนาะเพราะว่าตัวยังเล็กๆอยู่ยังไม่สามารถที่จะเคี้ยวอะไรได้เยอะมาก ก็จะชอบใบอ่อนใบยอดๆทีนี้พอลดหลั่นลงมาวัย 5หรือตัวเต็มวัยเนี่ยก็จะชอบกินใบแก่นะครับ ถ้าเราเอาใบ อ่อนๆไปให้เนี่ย ตัวหนอนไหมก็จะมีอาการเรียกว่าบวมน้ำอย่างเงี้ยครับ คือเหมือน คนโตแล้วอะครับ ก็ไม่อยากกินอาหารเด็กอะเนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นใบอ่อนที่เราจะต้อง สับตัวใบหม่อนก่อนนะครับ ผมให้ดูซึ่งตัวเล็กมาก เราจะมีคลิปด้วย นี่
ที่เราเปิดเลี้ยงค่ะ
นะครับ
ยังไม่ได้ปัก
ให้ดูคลิป
เห็นไหมคะตัวเขาดำ
ไข่เหรอคะ อ๋อตัวดำ
ตัวค่ะเหมือนลูกยุงอะค่ะ
ไม่เคยเลย
นี่ไงกำลังคลิปอยู่ค่ะ
หืม
ใช่เขาเพิ่งเกิดจากไข่ไงคะเห็นเราลองสังเกตดูมันเขาจะขยับ หัวเขาจะขยับอยู่
ขยับตัวนะครับ
ไหนเปิดแฟลชได้ไหม
เล็กเล็กมากเล็กมากจริงๆ
เราเปิดไฟใส่ได้ไหมครับ
เราต้องเปิดรับแสงค่ะจริงๆแล้วมาก็ไม่เห็นมี
เนี่ยโอ้พอแล้วมัน เนี่ยครับนี่คือตัวยาวแค่นิดเดียวเองครับแค่นี้นิดเดียว เนาะเราจะมองเห็นหรือเปล่า
ไหน
นี่ไงหนู
จะฟักออกมา
โอ้มันเล็กมากเลย
ชัด
เห็น
นี่ครับเล็กมากจริง้ๆและนี่คือไข่
โอ เล็กมาก หนึ่งฟองนี่ก็คือ
เดี๋ยวผมให้ดู ไข่ขาวๆเนี่ยครับคือตัวอ่อนฟักออกมาแล้วนะครับส่วนไข่ที่แบบยังดำๆอยู่นิดหนึ่งตรงเนี้ยก็คือไข่ที่ยังไม่ได้ฟักออกมานะครับ ก็ค่อยๆทยอยอะครับ ก็มีเปอร์เซ็นต์การฟักด้วยเนาะอาจจะไม่ได้แบบได้ 100% นะครับ
คือถ้ามันคลอดเอ้ยถ้ามันจะเป็นยังไงอะครับใน
ทีนี้เราก็จะมีตามช่วงวัยเนาะ วัย1วัย2วัย3วัย4วัย5เนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับตัว ใบที่เราให้ด้วยนะครับ มันก็ต้องใบใหญ่ขึ้น กิจกรรมของตัวหนอนไหมเนี่ยคือเกิดมาก็กินอย่างเดียวครับ กิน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 แล้วก็ลอกคราบเนาะตามช่วงวัยนะครับอันนี้วัย3ละนะครับก็จะประมาณ3วันนะครับ นอน1วันนี่ตัววัย3นะครับ ก็จะเป็นวัย3แบบนี้ อันนี้เป็นวัย4แล้วครับเริ่มตัวใหญ่ละ สังเกตไหมครับว่าตัวหนอนไหมเนี่ยเวลาเราเลี้ยงเนี่ยจะไม่ได้มี เรียกว่าขอบเขตหรือ เรียกว่าตัวหนอนไหมอ่ะจะเป็นสัตว์เลี้ยงที่ไม่ค่อยเกเรครับจะอยู่ในบริเวณที่มีใบหม่อนอยู่แค่นี้ก็จะไม่เดินเพ่นพ่านออกไปข้างนอกเลยน้อยมากๆครับที่จะเดินออกไปข้างนอกเพราะฉะนั้น เรียกว่าเป็น ไม่ซุกซนแล้วกันเนาะเห็นไหมครับเราก็จะไม่ได้มีการกันอะไรเลยครับก็จะมี การเลี้ยงแบบเรียกว่า ภาชนะที่เป็นพลาสติกเนาะกับแบบโลหะหรือบางทีก็ใช้กระด้งก็ได้ครับแบบกระด้งไม้ไผ่เนาะอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างครับที่กรมหม่อนไหมมีให้เราได้ดูกันนะครับ นี่วัย5ละเริ่มที่จะเตรียมตัวเรียกว่าไหมสุกอะครับเตรียมตัวเข้าจ่อเพื่อจะเริ่มถักเส้นใยออกมาแล้วนะครับก็จะเลี้ยงประมาณอีก 6-7 วันเนาะเพื่อเตรียมเข้าจ่อนะครับเราจะดูได้ยังไงครับว่า ไหมสุกแล้วนะครับนี่ตัวเต็มวัยละประมาณนี้ของมือนะครับ เดี๋ยวให้ดูว่า ไหมจะเริ่ม ชูหัวนะครับแบบคอตั้งแล้วก็ตัวจะค่อนข้างโปร่งแสงตัวออกเหลืองๆซึ่งปกติอะครับตัวจะออกสีขาวๆใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าไหมสุกเนี่ยก็จะเริ่มมีความออกเหลืองๆนิดๆและเหลืองครีมคอก็จะเริ่ม ตั้งไม่ค่อยขยับตัวละนะครับเพราะว่า เราจะเรียกว่าไหมสุกพร้อมที่จะชักเส้นใยละนะครับเราก็จะต้องนำตัวน้องเนี่ยไปเข้าจ่อนะครับนะเพื่อสร้างรังไหมเนาะนะครับใช้เวลาประมาณ10วันนะครับถ้าเราไม่เก็บเกี่ยวแล้วกันเนาะผมจะเรียกว่าเก็บเกี่ยวไหมเรียกว่านำรังออกมา จะสุกจะแตกออกมานะครับก็จะเหมือนแบบ แทงรังออกมากัดรังออกมากลายเป็นผีเสื้อนะครับซึ่งจริงๆเรายังไม่ หากต้องการนำไปทำเป็นผ้าไหมเนี่ยเราจะอยู่กระบวนการเพียงแค่เป็นดักแด้เท่านั้นนะครับจะไม่ปล่อยให้ถึงขั้นเป็นผีเสื้อเนาะ นะครับจ่อก็จะมีจ่ออันนี้เป็นตัวอย่างของจ่อพลาสติกนะครับ นี่ตัวน้องก็จะเริ่ม ตัวสีเหลืองๆละก็จะเริ่มชักใยละทำไมต้องมีจ่อนะครับจ่อเนี่ยก็เพื่อที่จะ เหมือนเป็นตัวยึดเหนี่ยวถ้าเราไม่มีจ่อครับหรือวางเอาไว้เรื่อยๆเนี่ยวางไว้บนพื้นที่บนกระดาษแบบเนี้ย ตัวน้องก็จะไม่มีตัวยึดแล้วก็จะ ชักใยสร้างรังไม่เป็นรูปทรงที่สวยงาม รูปทรงที่สวยงามก็จะคล้ายกับรักบี้นะครับทรงเรียกว่าทรงแบบเนี้ยทรงวงรี ทรงรูปวงรีคล้ายลูกรักบี้นะครับแต่ก็ไม่แหลมจนเกินไป แต่ถ้าไม่มีจ่อเนี่ยน้องจะเป็นทรงอะไรก็ไม่รู้นะครับมัน ผิดแผกพูดง่ายๆการที่มีจ่อเนี่ยจะค่อนข้างกำหนดทิศทางหรือรูปทรงของรังไหมของน้องได้พอสมควรนะครับ อันนี้คือตัวอย่างครับว่าหากเราไม่ นำรังไหมที่เสร็จแล้วเนี่ย มาสาวเป็นเส้นไหมเนี่ย ตัวน้องก็จะแตกเรียกว่ากัดออกมาเป็นผีเสื้อนะครับก็จะเป็นผีเสื้อแต่ถ้ากรมหม่อนไหมเนี่ยกิจกรรมหลักอีกอย่างหนึ่งคือการเพาะพันธุ์นะครับก็จะเลี้ยงเพื่อให้กลายเป็นผีเสื้อเพื่อให้ได้แม่พันธุ์และก็พ่อพันธุ์นะครับนำไปผสมหากต้องการพันธุ์พื้นบ้านเนาะก็จะนำพันธุ์พื้นบ้านอันนี้เป็นตัวไหมที่เป็นพันธุ์พื้นบ้านนะครับก็จะนำมาผสมพันธุ์กันเลยนะครับ แล้วแต่ถ้าเป็นพันธุ์ผสมเนาะก็จะนำพันธุ์พื้นบ้านไปผสมกับ พันธุ์ต่างประเทศเพื่อให้ได้พันธุ์ผสมนะครับความแตกต่างนะครับของพันธุ์พื้นบ้านกับพันธุ์ผสมเนี่ยก็คือตัวรังไหมเลย ถ้าเป็นพันธุ์พื้นบ้านเนี่ยตัวรังไหมจะค่อนข้างเล็กปริมาณเส้นใยก็จะน้อยกว่าแต่ถ้าเป็นไหมผสมเนี่ยรังจะค่อนข้างใหญ่ปริมาณเส้นใยเนี่ยระยะเส้นใยที่สาวได้ก็จะเยอะกว่านะครับแต่ว่าก็จะมีข้อจำกัดเช่น ถ้าเป็นไหมพื้นบ้านเนี่ยก็จะมีความทนต่อสภาพแวดล้อมทนต่อสภาพอากาศของ พื้นที่พื้นบ้านที่เราอยู่คุ้นเคยกันพูดง่ายๆเลี้ยงง่ายกว่านะครับแต่ว่าถ้าเป็นพันธุ์ลูกผสมก็จะมีการผสมของพันธุ์จากต่างประเทศเข้ามาเพราะฉะนั้นตัวน้องก็อาจจะมีความ บอบบางหรืออาจจะติดโรคง่ายก็อาจจะต้องมีการดูแลเป็นพิเศษนะครับ แต่ว่ากิจกรรมตรงนี้เนี่ยก็เราก็สามารถที่จะเรียนรู้เพื่อเพาะเลี้ยงน้องได้นะครับ
เป็นสีนี้เขาเรียกว่าไหมสุก
นี่คือ ไหมสุกนะครับ
ลำตัวโปร่งแสงค่ะ
อ่า
ลำตัวโปร่งแสงยังไงเอ่ย
ใช่ค่ะ ถ้าเทียบกับอันนี้สีออกแบบ เหลืองๆเนี่ยนะคะมันจะโปร่งแสง
อื ม
ค่ะ
อืม
นี่คือไหมสุกนะฮะ
อันนี้คือไหมสุกค่ะ แล้วเราก็เก็บใส่อันนี้เขาเรียกว่าเป็นจอมันเป็นบ้านเขานะคะให้เขาพ่นเส้นใยติดกับช่วงนี้
อืม
ถ้าสมมุติเราไม่มีจอปล่อยให้เขาวางเขาก็จะนั่นอยู่นะคะ สร้างเหมือนกันอะทำรังกันแต่ว่ารังเขาจะไม่สวยผิดรูปร่างเพราะเขาไม่มีอะไรมายึดเขาก็จะอยู่เนี่ยค่ะติดกับนี่แหละกระดาษ รังเขาก็จะไม่สวยเนี่ยบางทีนะคะรังไม่สวยเลย ลักษณะรังผิดประเภทเลยค่ะ
อืม
มันอาจจะไม่ออกก็ได้แด้ จากไข่ตัวหนอน ดักแด้ผีเสื้อ
นะครับ แล้วก็ได้มาดูว่า การตัวอย่างของต
เก็บเขาจะเอาไปต้มเขา
ัวเชื้อนะครับในการที่เรียกว่าการทำไข่แผงอ่ะ การที่เราจะต้องเอาตัวพ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์เนี่ยมาผสมกันใช่ไหมครับแล้วก็นำตัวเมียเนี่ยไปวางในภาชนะที่จำกัดขอบเขตให้กับน้องแล้วกันเพื่อให้น้องวางไข่ในพื้นที่ที่เราควบคุมได้นะครับเช่นอย่างเงี้ยเราวางไว้ในภาชนะทรงกลมนะครับ เรียกว่าทรงกระบอกเนาะน้องก็จะไข่ รอบๆแบบนี้นะครับเป็นแผงกลมๆเลยแต่ว่าอันนี้คือการเลี้ยงแบบโบราณหรือว่าแบบ traditional แล้วกันแต่ถ้า การเลี้ยงแบบอุตสาหกรรมหรือการเลี้ยงเพื่อทำเพาะพันธุ์จริงๆเนี่ยก็จะเลี้ยง ปล่อยให้น้องไข่เต็มแผงเลยเพื่อให้เกษตรกรนำไปเลี้ยงได้ซึ่งไข่แผงหนึ่งเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก 20,000 ฟองเลยนะครับ อันนี้เราก็ได้มารู้ว่าอ๋อตัวผู้ตัวเมียนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู อันนี้คือ <coughs> น้องกำลังผสมพันธุ์กันนะครับตัวเมียนะครับวิธีดูตัวเมียจะมีลักษณะที่ใหญ่กว่านะครับตัวใหญ่ตัวอ้วนกว่าตัวผู้ก็จะตัวเล็กกว่านะครับแล้วก็ถ้าเราปล่อยให้มารวมกันเนี่ยน้องก็จะพยายามจับคู่กันไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อผสมพันธุ์กันแล้วก็ แต่ว่า หากกระบวนการเลี้ยงเนี่ยตัวเจ้าหน้าที่นะครับก็จะมีการมาบิดเพื่อแยกแล้วก็แยกน้องเมื่อเรียกว่าผสมพันธุ์กันเสร็จแล้วกันเนาะก็จะแยกน้องออกนะครับตัวผู้ ถ้ายังไหวเนาะก็จะนำไปพักก่อนนะครับที่ห้องควบคุมอุณหภูมิอยู่ที่7องศาผมจำตัวเลขชั่วโมงไม่ได้นะน่าจะ4ชั่วโมงเพื่อให้น้ำเชื้อของตัวน้องผู้ชายเนี่ยน้องตัวผู้เนี่ยกลับมาแข็งแรงนะครับแล้วก็นำไปผสมกับตัวเมียอีกล็อตหนึ่งนะครับตัวเมียที่ได้รับการผสมแล้วเนี่ยก็นำไปเตรียมในการวางไข่นะครับซึ่ง ถ้าไม่มีการผสมพันธุ์กันเนี่ย ตัวเมียก็จะมีหน้าที่ในการวางไข่อยู่แล้วนะครับฟังก์ชันก็จะวางไข่แต่ว่าไข่ก็จะไม่มีเชื้อเพราะฉะนั้นไข่ก็จะฝ่อไม่สามารถฟักได้นะครับอันนี้ก็จะเป็น นี่เป็นตัวอย่างของการ เราจำกัดพื้นที่การฟักไข่ครับให้อยู่ในบริเวณทรงกระบอก เท่านั้นนะครับมันก็จะ เป็นระเบียบจัดการง่ายแล้วกันรวมถึง การนับจำนวนด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระบวนการทั้งหมดของการ เลี้ยงหนอนไหมนะครับแล้วก็เราก็ได้ดูตัวอย่างพันธุ์อื่นๆด้วยว่า ลักษณะของรังไหม ที่แตกต่างกันแล้วกันนะครับซึ่งปัจจุบันก็ ถ้าเป็นในทางสุรินทร์ก็จะมีพันธุ์พื้นบ้านกับพันธุ์ลูกผสมนะครับที่ทางกรมหม่อนไหมได้คัดสรรพันธุ์มาแล้วหรือเลือกพ่อแม่พันธุ์ชั้นดีมาแล้วนะครับเราก็ มีหน้าที่ในการนำมาเลี้ยงเนาะเพื่อการเรียกว่าการคัดพันธุ์หรือการเพาะ ไข่ไหมอะไรพวกนี้เนี่ย มีกระบวนการหรือวิธีการค่อนข้างที่จะซับซ้อนนะครับเพราะฉะนั้นเกษตรกรเนี่ยเหมาะกับการนำไข่ของกรมหม่อนไหมนี่แหละไข่ไหมเนี่ยไปเลี้ยงจะเหมาะกว่านะครับ ก็นี่เป็นเรื่องราวคร่าวๆของการเลี้ยง ไหมนะครับแล้วเดี๋ยว EP ต่อไปผมจะพาชมเรื่องของการสาวเส้นไหมให้ดูนะครับสำหรับ EP นี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ